บทสวดมังคลสวดตังอาเสวนาจะภาระนางปันทิตานันจะเสวนาผู้ชาจะผู้ชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะปุ้เพจักตะปุญญาตาอัตตาสัมมาปณิธิจาเอตัมมังคลมุตตมังภามุสัจฉาสิปัญจะวินโยจะสุขสิขิโตสุภาษิตาจะยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง mata pitū patānāṃ putadhāra saṅghaho anakurācakammantā etam ankharamuttamam thānan ca dhammasariyā ca yakathānan ca saṅghaho anavaccānī kammāni etam ankharamuttamam ārati virati papāmacchāpanā ca saññamo apamādo ca dhamme so etam ankharamuttamam karavo จานิวาโตจะสันตุทีจักตัญญุตากาเลนะธรรมะสวนังเอตัมมังขรมุตตะมังกัรที่จะโสวะจัสตาสมมานาณะจัทสันนังกาเลนะธรรมะสากชาเอตัมมังขรมุตตะมังตะปัวจัพรหมาจาริยันจั हरिया सचा न स न सखी क्या चम खर मुतमसा लोकधम्मेहिखित योक मंगेता मंत्रु तमेंश निगतवा शपथमपराजिता शपथ शोति गच्छ मंखर मुतमें บทสวดรัตรปริตยังชินจีวิตัอิทาวังรังวาสเขษวายังรัตนังปณีตังนโนสมังอเทตตากเทนอิธรรปีพุทธรัตนังปณีตังเยเตนะสัจเจนะสวัสดหัวตัวขยัวิราคังอมตังปณิตังยะทัศค่สกุเนสมายิตนเตนะธรรมน สมาติกินชีทมปีธทมเมรตนังปณนีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโอตัยัมพุทธเสโทปริวันนะยีสุจิงสมาธิมานันตาริกัญญมาหัสมาธินาเตนะสโมนวิจติทำปีทมเมรตนังปณนีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโอตัเยปุคาราทาสตังปสัทธาจตาริสานิยุกานิหุติเตทกคินยย สุขัสสสาวกายเถโสธินานิมหาพลานิอิธัมปีสังเคระตานังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสะธนีนันิกามิโนโคตมาสะสนามิเตปติปตามะตังวิไคหะรธรรมุธานิพุติงคุณชมานาอิธัมปีสังเคระตานังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุ ชินังคูรานังนวังนาเทศสัมภวังวิรัตตาจิตายติเกภวะสมิงเตชินาพิชาวิรุณิชนธานิปันติธิรายาทายัมปฏิปวอิธรมปีสังเคระตานังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสีโหตัวบุสาธรรมบุษฐานสวักอัตตาเวชิตังเซโยยาจายังอิตาราปชาอัตตาสัตอัตตา ทันตาสาโปปัสานิจังสัญญาตาจาริโนนิวเทวนาคันทัพโณนามารวสหพระมุนาชิตังอปาชิตังกายิรตาตทารูปัสชันตุโนบทสวดเกิดพุทธวด पासिता मिथं तेन पखवाछनता पसता रहता सम्मा सम्भुथेन एथा तु मा अनुशवे न मा परां म पराय मा किराय मा पिता कसम्बधानेन मा तक्के तकाहे कह्य न मा आकारपरिवितके न मा तिथिनिच्छानखन्ति या मा พะพารูปตาญาณะสมโนโนคขรุยาธาตุเมเหอตานาวัชานุญาธาอิเมธมะกุสะลาอิเมธมะสาวะชาอิเมธมะวิญโยคคารหิตาอิเมธมะสมัตตาสมาทินาอหิตายทุขายาสังวัตติอธาตุเมเหปชาเนยญาปชาเนยญาธาญาธาตุเม อาตาณาวาชานยถาอิเมธมากุสลาิเมธมานวชัยเมธมาวินโยปัสทายเมธมาสมัตตาสมาทินาหิตายัสุขายาสังวัตติเตอธาตุเมเหอุปะสัมปช่าวิหารยาถาเต busur ba niya sur upani yati shivita pama tasana santitana etang pahyang marani pe punyani kayirata sukawahani upani yati shivita pama tasana santitana etang pahyang marani pika mano โลกามิสังปชะเฮสันติเปโคโยทะกายนะสังยมวาจายะอุทะเจตสสะตังตัสสะเปตัสสะสุขายโหตียังชีวะมโนปะกโรตีปุญญังธัมโมหาเวระคติธัมมะจาริงธัมโมสุขิโนสุขามาวะหิต एसानी संसो धम में सुकिन ने न तुखतिंग कच्चते धमचारी सफे संखरानी चति यथा पन्याया पसते अथानी पिंडते तुके समको विसुतिया सफे संखरा तुखति यथा पन्याया पसते अथानी पिंडते तुके समको विसुतिया सफे धमानता ते यथा पन्याया पसते ภาธานิปินทติโตเกสมโคววิสุทธยาบุสวดอปันนกชาดกอปันนกัตถานะเมเกทุติยังอะมุตติกะเอตทัญญายะเมทะวีสังขะณัยยะอปันนกังพะหุงเวสระณังยันติปัพพะทานีวะนาณีจารมุกขะเจตยานิมนุสา Paya, paya, taci, ni, tang, ko, saranang, ke, mang, ni, tang, sarana mutamang ni, tang, saranama, kamas, sapa tuka, pemut, jati, yo ca, putan, ca, taman, ca, sangkan, ca, saranang, katorat, atari, catari, aria, ni sama, penyaya, pasati, tukang, tuka, semu, patang, tuka, saca, ati, อาริยันจะอัตถังคิกังทุกขุปสมะฆามินังเอตังคูสรนังเขมังเอตังสระนามุตตะมังเอตังสระนามะขมัสสะภักทุกขาปมุตจติ บเจ็บทสวดพระเทการะตะคาถาอติตังนานาวาเขามยยานัมปฏิกังค่นาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะธาติตัมมีนันตังอปันธัญญานาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนลาไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอนยังมาไม่ถึง ปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสติยังหิรังสังคุปังตังวิทามนุภรุยเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนเงินไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นเพึงเจริญธรรมนั้นเนืองเนืองให้ผู่ฟงเถิดอเชวะจิตตมาตปังโกชัญญามรณงสุเวพึงทำความเพียนเสียในวันนี้และใครเราจะรู้ความตาย จะมีในวันพุง่งนาะหิโระสังครันเตนามหาเสนีนามัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแกเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงหรัตตามตันติตังตังเวพเทการัตโตเีสันโตจิกเตมุนีเตียพระมมนีผู้สงบย่อมเรียบบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนงี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว่าผู้มีราตีหนึ่งจะเริญด้วยประการชนนี้แลบทสวดพินาศปัจเวกขณะปัถะชราธโมมหิชราณติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงค้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธโมมหิพยาธิอณติโตเรามีความเจ็บ ใค้เป็นธรรมดาจะล่วงผลความเก็บใข้ไปไม่ได้มรณธรมโม,มหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงผลความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปหิมานาเพหินานาภววินาภาวเราจะระเวนเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กรรมสกโกมหีกรรมทายาโทกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสารโนเราม um ีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นเดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นดีเพื่ออาศัยเยยังกรรมังกริสามีกรลยาณนังว่าปาปังวาตัสทายาโทภวิสาเมียเราทำกรรมในไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เร,เราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นนั้นสือไปเอวังคำเหียเป็นหั่งปัจเวกีตะพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันตื่นบสวรเทวตาอุยะโชโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจะนิตุคาพยาปัตตาจะนิพพยาโสกปัตตาจะนิโสกาหุนตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจามิสัมปทังกุญญาสัมปทังสเพเทวาโนโมทันตุสัพสัมปติสิทธิยาทานังทัตันตุสัตธายาสีลังละคันตุสัพทาภาวนาปิรตาหุนตุขัดชันตุเทวตาคตาสเพุทธา พระตปติปเจกานั่นจะยังพลังอรหันตานั่นจิเตชีน่าระขังคันธามีสัพพโบสบุษบถเิวตาปฏิทานาคาถาหันธรรมยังปฏิทานาคาถาโยปนามาเสยาเิวตาสันติวิหาราวาสินีทูปเอขเรโพธิขเร่ตหิงเตหิง

สังเสรชาตาทัวโอปปาติกานิยานิกังธรรมวรางปิติเจเตสัาบิปิจุกัสสะกรณ์ตุสังกัยังธาตุจิรังสตังธมโมธรรมธราจปุขาสังโฆหงตุสัมมาโควาทายาจหิตายาจั อัมเหราคาตุสัตโตมโอสัพเทปีธรรมจาริโนพุทธิังสปะปุเนยามะธรรมะอริยประเวทิเตบทสวดสัพพปฏิทนคาถาสัทธรรมยังปฏิทนคาถาโยโผนามเสปุญญสิทานนกตาสายานัญญานิกตานิเมเตสัญจพะคินโนหุนตัว ัตตานันตาประมานาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วเยปิยาคุณวันตาไม่ห่างมาตาพิตาทะโยทิธาเมจาปัญญาทิทาวาอันเยมชัชชตะเวริโนคือจนเราได้เป็นที่ราผู้มีคุณ ที่มารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม่ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายเกินที่เป็นกลางสัตตาติท่านที่โลกัสมิงเทภุมาจตุโยนิกาปัจเจกาจตุโวการาสังสรันตาภวะภเวเรามีเวียกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในภูมิสี่เกิดเกิดในกำเนิดสี่มีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่จะตั้งเยปฏิธานมเมอนุโมทันตัวเตสยังเยจิมังนปรานันเตียเทว,วาเตสังนิเวทยุงสัตว์เหล่าได้ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดก็สัตว์เหล่าได้ย่อมมีทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแก้แก่สัตว์เหล่านั้น ยาทินานาะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัเพสตตาสถทาโนตัวเวราสุขาชีวินเขมัปะทันจาาปปุนตัวเตสะสาสิสะตังสุภาเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพระเจ้าได้ให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมเอเถิดและจงถึงทางอันกระเซมเถิดขอความงินดีขอสัตว์ล้นาน จงสำเร็จด้วยเถินทุกสาธุสาธุสาธ,สาธุด้วยอนุภาพแห่งศัจจะอธิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระนตัตนาตยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสุภะผลิตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแข่ข้าพเจ้าในสวััดิศรุราครอบครัวของข้าพเจ้า แนนวินผู้ตรวจสอบขอให้คนจากทุกข์ใหทั้งขัวขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอตัเวเทพเทวดาทั้งหลายโปรดนโมทนาในการสวดสายายมนและพระธรรมเหล่านี้เมื่ออนโมทนาแล้วได้ปดหน่วยพรให้แก่ข้าพเจ้าวัตถุมงคลพระกิ่งพลีพินาศโดยมูลที่สมเด็จพยาน,นสังวรวัดบวรวนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่เจจัดสร้างน,นานาโขอจงดีเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระผลิต และคำมงคลในพระคาถาต่างๆเพราะจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทินสาธุสาธุสาธุ